รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ Thailand Today เปิดประเทศสู่อนาคต วันนี้เราจะมาสนทนากับคุณศิริศักดิ์จันเทรมะ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท Energy Complex จำกัด พบกันช่วงหน้าครับ
วันที่คุณออกไปเล่น เราจะไปพร้อมคุณ วันที่คุณออกไปทำงาน แต่คุณต้องเจอกับอุปสรรค เราจะดูแลคุณ หรือวันที่คุณออกเดินทางไปกับคนที่คุณรัก ให้เราเปรียบเสมือนครอบครัวเดียวกัน ให้ทุกการเดินทางคือความสุข การทางพิเศษแห่งประเทศไทย คู่ใจผู้ใช้ทาง
นวัตกรรมพลังงานสะอาด เพื่อสิ่งแวดล้อม เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี พลังงานบริสุทธิ์ พลังเพื่ออนาคต Energy Absolute Energy for the future.
ก็ถึงเวลาเที่ยวกันต่อแล้วไงครับ ไปต่อความอบอุ่น ต่อความสุขกับธรรมชาติและผู้คน ต่อบุญ ต่อทาน หรือทานต่อ ต่อด้วยแคร์ร่างกาย
แครอทด้วยครับ
ต่อความอร่อยในแบบที่ปรุงพอใจ พกรอยยิ้ม แพ็คความใส่ใจ เที่ยวแบบดูแลกันต่อไป ให้ความ Amazing ของเมืองไทยได้ไปต่อ
ถนนสายนี้ไม่มีคำว่าครอบครัว
อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกพรำพรำ
แบงก์ก็ไม่มีอีก 89 มาถึงก่อนยังไงดอม
เหยียบเข้า M4 ไงตั๊กแค่ลงทะเบียน M4 ผ่านไลน์
ลงทะเบียน M-Flow แค่ add ไลน์ @M-Flow ไทยหรือผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน วิ่งแล้วอย่าลืมจ่ายภายใน 7 วัน
เพราะเราคือครอบครัว
รายการ Thailand Today เปิดประเทศสู่อนาคตนำเสนอนโยบายแนวคิดวิสัยทัศน์ นวัตกรรมใหม่ๆ โครงการของภาครัฐและเอกชน ระดับผู้บริหารชั้นนำของประเทศในทุกมิติรอบด้านเพื่อพัฒนาสู่ความสำเร็จ ทางช่อง 9 MCOT HD ดำเนินรายการโดยวีรพลรักธรรม บริษัท Energy Complex จำกัด ENCO ก้าวสู่ปีที่ 20 อย่างยั่งยืน การทางพิเศษแห่งประเทศไทย องค์กรนวัตกรรมเพื่อการเดินทาง และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แบมพลิกฟื้นสินทรัพย์ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย บริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน A-Base Estate บ้านที่ใช่สำหรับคุณณรีวาเจริญนคร คอนโดใหม่ วิวแม่น้ำเจ้าพระยา เพิ่มเวลาความสุขของการเดินทางด้วย M-Flow ท่านผู้ชมครับรายการ Thailand Today วันนี้เราจะมาสนทนากับคุณศิริศักดิ์จันเทมะ กรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัท Energy Complex จำกัด วันนี้คุณศิริศักดิ์อยู่กับผมแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการ Thailand Today
ยินดีอย่างยิ่งครับ
ครับ ปี 2567 ถือว่าครบรอบ 20 ปีของบริษัท Energy Complex จำกัด หรือ ENCO ที่เรารู้จักกันดีนะครับ ก่อนที่ผมจะถามคุณศิริศักดิ์ถึงยุทธศาสตร์ที่เราจะขับเคลื่อนหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ ว่าเราจะขับเคลื่อนในเชิงรุกอย่างไร อยากทราบที่มาย้อนไปสักนิดหนึ่งครับ 20 ปี ENCO เราตั้งขึ้นมา ภาพใหญ่เป็นอย่างไรบ้าง
ครับ บริษัท Energy Complex หรือ ENCO นะครับ
ครับ
ก็เป็นบริษัทในกลุ่มปตท.นะครับ ซึ่ง รับบริหารในเรื่องของการจัดการนะครับ ในเรื่องของอาคารสำนักงานนะครับ เรื่องของการดูแลอสังหาริมทรัพย์นะครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยก็คือมี บริษัทผู้ถือหุ้นนะครับ ก็คือบริษัทปตท.จำกัดมหาชน
ครับ
แล้วก็บริษัทปตท.สำรวจและผลิตจำกัดมหาชนนะครับ ซึ่งก็ถือหุ้นกันคนละ 50 นะครับ
ครับ
บริษัท ENCO เนี่ยก็ตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี 2547 นะครับ เพื่อที่จะ ก่อสร้างนะครับศูนย์ Energy Complex แห่งนี้ ซึ่งเราก็ตั้งใจว่าจะเป็นอาคารต้นแบบทางด้านการอนุรักษ์พลังงานนะครับ
ครับ
ของกระทรวงพลังงาน และก็บริษัทที่อยู่ในกลุ่มพลังงาน
ครับ
นะครับ ซึ่งก็ นับเป็นความสำเร็จอย่างดียิ่งนะครับ ซึ่งบริษัทนี้ก็ได้รับการรับรองในระดับ LEED Platinum นะครับ ซึ่งเป็นดูแลในเรื่องของการผู้นำด้านสิ่งแวดล้อม และก็การจัดการพลังงาน
ครับ ก็เป็นเป้าหมายหลักที่เราตั้งบริษัท Energy Complex อยู่แล้วว่าเราจะเน้นในเรื่องของการพลังงานเป็นหลักถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับ อันนั้นเป็นภาพรวมคร่าวๆของ การก่อตั้งบริษัท Energy Complex ที่ตั้งมา 20 ปีแล้วนะครับ EnCo ทีนี้ทราบว่ามีวิสัยทัศน์ที่จะขับเคลื่อนเป็นหลักด้วยครับ
ครับในส่วนวิสัยทัศน์นะครับ vision ของบริษัท EnCo เองเนี่ยเราก็มีความมุ่งมั่นนะครับในการที่จะพัฒนานะครับอสังหาริมทรัพย์นะครับในการบริหารอาคารสถานที่นะครับด้วยบริการที่เป็นเลิศนะครับแล้วก็สู่ความยั่งยืน
ครับ ก็เราก็พัฒนาต่อเนื่องมาตลอดฮะ
ใช่ครับตลอด 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเรามุ่งมั่นในการดำเนินการนะครับตามวิสัยทัศน์เนี่ยเราแบ่งกลุ่มธุรกิจของ EnCo เองนะครับออกเป็น 3 ธุรกิจหลักๆนะครับอันแรกก็คือในเรื่องของ
ครับ
PM นะครับคือการบริหารอสังหาริมทรัพย์แห่งนี้นะครับก็คือในส่วนที่เป็น ศูนย์ EnCo แห่งนี้นะครับแล้วก็มีที่ EnCo Terminal นะครับที่ตรงดอนเมืองนะครับแล้วก็ที่โรงแรมนะครับที่เราได้มีการพัฒนานะครับแล้วก็เป็นโรงแรมซึ่งให้บริการกับกลุ่มลูกค้าที่อยู่ที่วังจันทร์ระยองนะครับเรียกว่า
ครับ
Enconi Residential Hotel
ครับเมื่อกี้ต่อเนื่องจากวิสัยทัศน์ของ EnCo แล้วในการที่จะขับเคลื่อนในเชิงบริหารจัดการนะครับทราบว่า
ครับ
EnCo เองก็มี แนวทางที่จะดำเนินธุรกิจอยู่3หลักใหญ่ๆมีอะไรบ้างครับ
ครับอันแรกก็คือในเรื่องของการบริหารอสังหาริมทรัพย์นะครับ property management เนี่ย แล้วก็พูดง่ายๆเราก็มีความตั้งใจที่การบริหารอสังหาริมทรัพย์เนี่ย ให้ตอบโจทย์นะครับของผู้ที่มาใช้บริการของเราเนี่ยให้มีความสุขนะครับมีคุณภาพชีวิตในการเข้ามาทำงานนะครับ
ครับ
อันที่2คือเรื่อง property development นะครับหรือเรื่องที่เราเรียกว่า PD นะครับก็คือการ
ครับ
รับจ้างนะครับในการออกแบบตกแต่งในการก่อสร้างนะครับปรับปรุงอาคารสำนักงานให้กับลูกค้านะครับที่มีความสนใจจะปรับปรุง ส่วนอันที่3เนี่ยก็คือธุรกิจของเราก็คืองานเรียกว่า facility management นะครับหรือการบริหารสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับคือบริการนะครับให้กับลูกค้าดูในเรื่องของแม่บ้านนะครับการรักษาความปลอดภัยงานวิศวกรรมนะครับงานสวนก็คือนี่คือสิ่งที่เราคิดว่า
ครับ
เป็นธุรกิจหลักของ EnCo ณ ปัจจุบันนะครับใน3ธุรกิจหลักอันนี้
ครับ EnCo 20 ปีที่ผ่านมา ถ้าผู้ชมทางบ้านฟังดูเหมือนว่า โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่จริงๆแล้ว 20 ปีของ EnCo นั้น เจออุปสรรคเจอปัญหาไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเมืองก็ดีทางด้านภาวะ โลกที่เรียกว่า โควิด -19 ก็ดี เป็นวิกฤตที่หนักพอสมควร ไม่เฉพาะของ Enter ไม่เฉพาะของ EnCo มันเป็นภาพใหญ่ของเศรษฐกิจนะครับ แต่ของคุณศิริศักดิ์เองก็ ใช้กลยุทธ์ที่จะฝ่าฟันตรงนี้ออกมา จนนำพามา ประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน
ครับก็เรียนคุณวีรพลอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าในตลอด 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ย คือ Energy Complex นะครับตั้งขึ้นมาเนี่ยเราก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะนะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยเวลาเราล้มนะครับเราก็ลุกขึ้นมาได้นะครับเราประสบ ในเรื่องของภัยธรรมชาตินะครับถ้าจำได้ก็เรื่องวิกฤตต่างๆเรื่องน้ำท่วม
อืม
นะครับที่แน่ๆคือน้ำท่วมมาถึง วิภาวดีนะครับ
ครับ
ในส่วนที่เป็นภัยทางด้าน การเมืองนะครับเราก็มีการชุมนุมต่างๆเราโดนปิดล้อมตึกนะครับ แล้วก็ แต่ทุกอย่างนะครับเราก็สามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ผมยกตัวอย่างเช่นของกรณีโควิด -19 นะครับ ซึ่งผมว่ามันเป็นวิกฤตในระดับโลกนะครับที่มีคนเสียชีวิตมากมายนะครับ ทาง Energy Complex เองเนี่ยเราก็มีการบริหารจัดการวิกฤตที่ดีนะครับ เรามีการดูแลในเรื่องของทั้งพนักงานเองนะครับ
ครับ
มีการดูแลทางด้านชุมชนนะครับ รอบข้างนะครับ และที่สำคัญคือเราก็ร่วมมือกับทางปตทนะครับในเรื่องของโครงการลมหายใจเดียวกัน
อืม ครับ
นะครับ เมื่อกี้ที่พูดเรื่องของอาคาร Enco Terminal นะครับในช่วงแรกเนี่ยที่เรายังไม่ได้ปรับปรุงเราก็เปิดเป็นพูดง่ายๆเป็นหน่วยคัดกรองโควิดนะครับ
ครับ
เรารับตรวจ ATK นะครับ เรารับฉีดวัคซีนนะครับให้กับ
อืม
ประชาชนทั่วไป
ครับ
ซึ่งผมเข้าใจว่าตอนนั้นทุกคนก็คงพูดง่ายๆคือเดือดร้อนนะครับ
ครับ
จากภาวะโควิดที่ผ่านมาเนี่ยคือพูดง่ายๆการเข้าถึงนะครับแหล่งที่จะตรวจโควิดในระยะแรกๆนะครับ
อืม
การที่จะฉีดวัคซีนนะครับในระยะแรกๆเนี่ยลำบากมากนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นทาง EnCo เองเขามองว่าในการที่จะทำบริหารจัดการให้ได้อย่างยั่งยืนเนี่ย ชุมชนสังคมนะครับ สิ่งแวดล้อมเป็นอะไรที่สำคัญมาก คือเราประสบความสำเร็จในเรื่องของรายได้อย่างเดียวไม่พอ
ครับ
นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือชุมชนนะครับ สังคมเนี่ยพูดง่ายๆต้องอยู่รอดปลอดภัยไปกับเราด้วยนะครับ
ซึ่งเป็นนโยบายภาพใหญ่ของบริษัทแม่คือปตทด้วยถูกไหม
ใช่แล้วครับ
ครับ เราดำเนินธุรกิจให้ได้ผลกำไรอันนั้นเป็นเชิงธุรกิจอยู่แล้วขณะเดียวกันเราก็ต้องดูแลภาคสังคมด้วย
ใช่เลยครับ
สิ่งแวดล้อมด้วย
ครับ
เอ็นโก้ก็ทำตรงนี้มาตลอด
ก็ ใช่ครับอย่างความยั่งยืนเนี่ยก็เน้นย้ำนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ คือเราต้องอยู่รอดนะครับ แต่ว่าคืออยู่รอดก็คือต้องไปด้วยกันกับทางชุมชนสังคมนะครับ และที่สำคัญคือต้องไม่สร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
ครับ ครับ
นี่คือหลักการของทางการบริหารยั่งยืนครับ
ครับสักครู่เราพูดถึง EnCo ในแนวคิดที่เรา บริหารการจัดการแบบยั่งยืนอยากให้ขยายเพิ่มเติมอีกนิดนะ
ครับก็ทาง EnCo เองนะครับก็ยังอยู่ในบริษัทในกลุ่มปตทเนี่ย
ครับ
การที่เราตั้งเป้าในเรื่องของ Net Zero นะครับเพื่อไม่ปล่อยคาร์บอนนะครับคือหรือว่าทำให้ Zero เป็นทั้งปล่อยทั้งรับนะครับแล้วก็บริหารจัดการเนี่ยพูดง่ายๆไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ
ครับ
ก็ตั้งเป้าในปี 2050 นะครับ ที่เราจะเป็นทำให้เป็นเกิด Net Zero เอง แต่ในช่วงที่ก่อนที่จะถึงปีนั้นเนี่ยเราก็มีโครงการต่างๆมากมายนะครับในการดูแลการระบบบริหารทำความเย็นนะครับให้กับ
อืม
อาคารสำนักงานนะครับ
ครับ
ดูแลในเรื่องของ การปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับโดยการมาตรการต่างๆเนี่ยเช่นการประหยัดพลังงานหรืออะไรเป็นต้นนะครับ
ครับ
แต่คืออย่างที่เคยนำเรียนนะครับ ก็คือศูนย์ EnCo แห่งนี้เนี่ย
ครับ
พูดง่ายๆเรามีการออกแบบนะครับในเรื่องของการประหยัดพลังงานอยู่แล้ว
อืม
นะครับ เรามีการ ลิฟท์ที่เราในการใช้งานเนี่ยพูดง่ายๆเรามีการนำพลังงานที่เหลือใช้นะครับจากการลงนะครับเอามาใช้ในการจัดการ
ครับ
พูดง่ายๆต่อพลังงานต่อเนื่องนะครับและที่สำคัญคือน้ำนะครับหรือว่าทรัพยากรต่างๆเนี่ยเราก็ไม่ได้ปล่อยทิ้งโดยเปล่าประโยชน์ เราสามารถนำน้ำมารีไซเคิลเอามาใช้งานได้ต่อเนื่องนะครับรวมทั้งนะครับในเรื่องของการที่ การเปิดแอร์นะครับเรามีระบบที่ว่าอัตโนมัตินะครับมีเซ็นเซอร์ต่างๆดูแลในเรื่องของการ
ครับ
ดูแล CO2 นะครับในการบริหารจัดการถ้า CO2 ในพวกในสภาพแวดล้อมเนี่ยมันสูงเกินไปก็จะมีการปล่อย flow ให้มากขึ้นเพราะว่าพอ CO2 สูงขึ้นเนี่ย ผู้ที่เข้ามาทำงานอาจจะง่วงนอนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการจัดการให้พูดง่ายทุกคนทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
เรียกว่าระบบพลังงานที่เราเน้นย้ำเน้นใช้ก็คือ ลดภาวะโลกร้อนเป็นหลัก
แน่นอนเลยครับเพราะว่าผมก็ทุกคนตระหนักดีนะครับว่าในภาวะเอลนิโญต่างๆนี่ครับ
ครับ
ทำให้พูดง่ายๆคือประสบปัญหานะครับในการดำรงชีวิตมากมายนะครับพูดง่ายๆร้อนก็ร้อนมากนะครับฝนก็ทิ้งช่วงนะครับผมก็ทำให้เราต้องทุกคนนะครับต้องมีส่วนร่วมนะครับในการ ดูแลนะครับลดโลกร้อนตรงนี้
นโยบายลดโลกร้อนตรงนี้มันก็เป็นนโยบายของบริษัทปตท.แล้วก็ในกลุ่มด้วยถูกไหมฮะ
ใช่เลยครับ
ก็สอดรับกับนโยบายของภาครัฐรวมทั้งสหประชาชาติด้วยเพื่อจะลดโลกร้อน
ใช่ครับ ครับ
ทั้งโลกทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
นะครับมาณวันนี้ปี 67 ก็ครบรอบ 20 ปี ยุทธศาสตร์ต่างๆมันก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องหลังจากนี้แหละครับว่ายุทธศาสตร์กลยุทธ์ต่างๆที่ EnCo จะขับเคลื่อนเชิงรุกเพื่อให้เพิ่มประสิทธิภาพและมาตรฐานแล้วก็เพื่อความยั่งยืนอย่างตามสโลแกนตรงนี้เราจะพัฒนาขับเคลื่อนอะไรหลักๆบ้าง
ครับก็เพื่อจะตอบรับวิสัยทัศน์นะครับของ EnCo เองในการที่เรามุ่งมั่นในการดำเนินธุรกิจนะครับ
ครับ
พูดง่ายๆอย่างเป็นเลิศแล้วก็เพื่อความยั่งยืนเราก็มีกลยุทธ์นะครับในการดำเนินงานเนี่ยเมื่อกี้ที่เรื่องยั่งยืนก็พูดไปแล้วนะครับ
ครับ
คือเราก็ต้องดูแลเรื่องสังคมชุมชนสิ่งแวดล้อมนะครับ ในส่วนที่เป็น อีก3เรื่องเนี่ยคือเราใช้คำว่าง่ายๆว่า B2C นะครับแล้วก็
ครับ
S เมื่อกี้ยั่งยืนนะครับ B แรกนี่คือ Beyond นะครับ Beyond ในเรื่องของการทำธุรกิจอย่างดั้งเดิมเนี่ยพูดง่ายๆเราก็ต้องมีความคิดนะครับในเรื่องของ
ครับ
Creative ต่างๆในการ ดูธุรกิจใหม่ๆนะครับเข้ามาเพื่อเสริมนะครับธุรกิจเดิมนะครับที่อาจจะ ไม่เพียงพอนะครับในการดำเนินธุรกิจในยุคสมัยนี้นะครับ
ครับ
ในส่วนที่2คือ 2C นะครับ C แรกก็คือในเรื่องของ Cooperation เมื่อกี้อย่างที่เล่าไปก็คือเราก็มีพูดง่ายหา partner ที่เป็นมืออาชีพนะครับในการทำงานร่วมกับบริษัทต่างๆนะครับเพื่อจะต่อยอดในการทำงานของ EnCo เอง
ครับ
และ C สุดท้ายเนี่ยก็คือในเรื่องของ competitiveness นะครับก็คือในเรื่องของการพัฒนาตนเองนะครับให้มีความสามารถนะครับเพียงพอที่จะแข่งขันในโลกณปัจจุบันได้
ครับการขับเคลื่อนทั้งหมดที่เล่ามานั้นก็ไปสอดรับกับวิสัยทัศน์แนวคิดที่เราวางไว้เป็นกรอบตั้งแต่ต้นถูกไหม
ใช่เลยครับ
ครับ
กลยุทธ์ตรงนี้เราก็ใช้มาถึงปัจจุบันนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะ สามารถใช้ไปได้ต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าน่าจะทันยุคทันสมัย
ครับผมเองก็ถามย้ำตลอดว่าปี 67 ครบรอบ 20 ปีของ EnCo นะครับทีนี้พูดถึงกลยุทธ์อยากให้เจาะลึกลงไปว่าหลังจากนี้เราจะ นำกลยุทธ์เชิงรุกอะไรมาใช้บ้าง
ครับเมื่อกี้เราพูดเรื่อง B2C นะครับแล้วก็
ครับ
S นะครับทีนี้ในส่วนกลยุทธ์การเติบโตเนี่ยผมว่ามันมีกลยุทธ์อีกตัวหนึ่งที่เราเพิ่งเติมเข้ามาเพราะว่ามันเป็นหัวใจสำคัญ
ครับ
ในการดำเนินธุรกิจทางด้านอสังหาริมทรัพย์ก็คือเรื่องของ Speed นะครับเป็น S อีกตัวหนึ่งที่ในการเพิ่มเข้ามาเพราะว่าผมว่าหลายๆคนเนี่ยก็คือคิดถึงตัวเองนะครับเวลาสมมติอยากจะให้คนมาสร้างบ้านให้เนี่ยก็บอกว่าต้องเสร็จทันเวลานะเสร็จก่อนนี่ยิ่งดีเพราะในเรื่อง
ครับ
Speed เนี่ยเราเลยเพิ่มขึ้นมาในเรื่องของกลยุทธ์นะครับ ในส่วนการเติบโตนะครับเราก็มีพูดง่ายๆเพิ่งผ่านคณะกรรมการของบริษัทเข้ามาก็คือมีอยู่2เรื่อง ก็คือถ้าสรุปง่ายๆก็คือ ตัวเองเก่งยังไงเนี่ยก็พูดให้เสริมความสามารถในความที่เก่งตัวนั้นให้มากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
อย่างที่เราบอกเราทำธุรกิจในเรื่องของ PD PM FM มาแล้วเนี่ย
อืม
เพราะนั้นคือทำยังไงจะมีการปรับปรุงต่างๆนะครับให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นการขยายฐานลูกค้านะครับ การปรับปรุงประสิทธิภาพในการบริหารจัดการนะครับการลดต้นทุนต่างๆเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นพูดง่ายๆทำ enhance the core นะครับคือทำให้ ธุรกิจที่ดั้งเดิมที่เราทำอยู่เนี่ยประสบความสำเร็จได้นะครับ ส่วนอันที่2เนี่ยเราก็มองว่าลำพังธุรกิจที่เราทำอยู่เนี่ยไม่เพียงพอละสำหรับที่จะเติบโตต่อไปเราจะต้องมีการลงทุนใหม่นะครับลองถ้าพูดง่ายเราใช้คำว่า ignite future and beyond
อืม
นะครับการที่เราจะทำให้อนาคตนะครับ
ครับ
เป็นพูดง่ายๆเป็นธุรกิจซึ่ง เป็นความหวังแล้วกันนะฮะความหวังสำหรับ EnCo ในการที่จะเติบโตต่อไปได้เนี่ยเราต้องหา partner ที่ดีนะครับเราต้องมีการ มองนะครับว่าธุรกิจไหนที่เป็น potential แล้วก็พูดง่ายๆประสบความสำเร็จในอนาคตได้ เราพูดง่ายๆเราก็จะไม่รอช้าแล้วกันนะฮะเราจะไปลงทุนแล้วเราก็จะไปบริหารจัดการให้ประสบความสำเร็จต่อเนื่องต่อไปเพราะที่สำคัญคือเรามีการตั้งเป้านะครับในอนาคตเองเนี่ยว่าเราก็จะมีธุรกิจซึ่งทำรายได้ถึง
ครับ
3,000 ล้านนะครับใน
อืม
ระยะเวลาอันใกล้นี้แล้วกันนะครับ
ครับนั่นเป็นเป้าหมายที่เราวางไว้นะฮะ
ใช่ครับ
ครับครับ
แต่ลำพังรายได้อย่างเดียวก็ไม่พอนะครับเราก็ต้องตอบโจทย์ในเรื่องของสังคมสิ่งแวดล้อมให้ดีนะครับอย่างที่ทราบว่าในเรื่องของยั่งยืนเป็นอะไรที่เป็นอนาคตนะครับแล้วก็ EnCo ก็ตระหนักดีตรงเรื่องนี้นะครับ
ทำคู่ขนานกันไปตามนโยบาย
ใช่ครับ ครับ
หลักๆที่เราวางไว้นะฮะ
ครับ
ครับ
ก็นอกเหนือจาก 3,000 ล้านอย่างที่ว่าแล้วก็คือในเรื่องของกำไรเนี่ยเราก็ตั้งเป้าเหมือนกันนะฮะพูดง่ายๆก็ challenge ให้กับผู้บริหารพนักงานทุกคนเนี่ยเราต้องมีในเรื่องของ NI นะครับ Net Income เนี่ยก็คือมากกว่า 800 ล้านนะครับ
ครับ
ก็ฟังดูก็เป็นบริษัทที่ ต้องเหนื่อยเหมือนกันนะฮะมี challenge ค่อนข้างเยอะ
ครับแต่นั้นก็หมายถึงว่าศักยภาพที่เราจะเดินหน้าต่อไปด้วยรูปธรรมที่เราจะขับเคลื่อนอย่างชัดเจน
ครับผม
ครับ เพื่อที่จะให้สร้างความเข้มแข็งให้กับองค์กรแล้ว ก็พนักงานที่จะได้ผลตอบแทนตรงนี้ที่สูงขึ้นด้วย
อ๋อแน่นอนเลยครับ
ครับ 20 ปีของ EnCo นอกจากที่เราพัฒนาธุรกิจหลักๆทราบว่าเชิงรุกต่อไปเรายังพร้อมที่จะเปิดนโยบายใหม่ๆเพื่อจะสร้างความเข้มแข็งแล้วก็สร้างศักยภาพให้กับองค์กรด้วย
อ๋อครับแน่นอนนะครับคือเมื่อกี้ที่พูดในเรื่องของ Sustainability ไปแล้วเยอะนะครับ จริงๆผมมองว่า EnCo เองเนี่ยเราต้องทำงานอย่าง smart แล้วก็ sustainability คำว่า smart เนี่ยคือพูดง่ายๆอย่างที่เรามีกลยุทธ์ที่ชัดเจนนะครับในการดำเนินงานนะครับ เราต้องนำเทคโนโลยีนะครับทำนวัตกรรมต่างๆเนี่ยเข้ามาประยุกต์ใช้นะครับในการบริหารจัดการธุรกิจของเราให้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
เรามีการทำธุรกิจนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องทาง computerize นะครับในเรื่องของ robotic นะครับถ้าเดินผ่านไปผ่านมาที่ตึกเนี่ยก็จะเห็นว่าเรามีการ ใช้บริการนะครับหุ่นยนต์ robot ในการทำความสะอาดพื้นนะครับมีการบริหารจัดการพื้นที่ต่างๆเนี่ยค่อนข้าง มีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็มีเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาใช้ในการบริหารจัดการอาคารนะครับระบบ BAS ต่างๆของ EnCo เองนะครับก็มีประสิทธิภาพสูงนะครับการพูดง่ายๆระบบละเมิดระบบรักษาความปลอดภัยต่างๆของ EnCo เองเนี่ยก็พูดง่ายๆเป็นไปไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเรามีกล้องวงจรปิดนะครับเรามีการดูแลในเรื่องของ
อืม
AI
ครับ
นะครับเป็น robotic ต่างๆเข้ามาใช้ดูแลจัดการพื้นที่แห่งนี้มากขึ้นนะครับเราร่วมกับกลุ่มปตทนะครับในการเป็นทำ value chain นะครับคือ
ครับ
ครบวงจรนะครับแล้วก็ในส่วนของบริการอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนอกจากกลุ่มปตทเองแล้วเราก็ขยายไปสู่ภายนอกด้วยนะครับที่สำคัญเรามีโครงการนะครับที่เราจะ
ครับ
ร่วมทุนนะครับกับทางบริษัทต่างๆมากขึ้นนะครับ
ครับ
ซึ่งผมมองว่าการที่เราจะ growth ได้เนี่ยเราต้องพูดง่ายๆลำพังตัวเองอาจจะ ไม่ทันใจ
ครับ
นะฮะเราก็คิดว่าเราก็น่าจะต้องมีการทำหา partner ที่มากขึ้นนะครับมีการทำ JV นะครับมีการทำ MOU ร่วมกับ มืออาชีพต่างๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรายเล็กรายน้อยนะครับผมว่าเรายินดีอย่างยิ่งที่จะได้ทำงานร่วมกันนะครับในอนาคตแล้วก็จะเติบโตไปด้วยกัน
มันก็เป็นรูปแบบใหม่ของธุรกิจในภาคเอกชนและภาครัฐโดยเฉพาะ EnCo เองก็ ที่ผ่านมาก็ทำกับ Origin แล้วถูกไหมครับในการพัฒนาโรงแรมหลังจากนี้เราก็จะเปิดกว้าง
ใช่ครับ
กับเอกชนรายใหม่ๆเข้ามาที่จะร่วมธุรกิจด้วย
แน่นอนเลยครับเพราะว่าลำพังก็อย่างที่เรียนแล้วนะครับคือถ้ายิ่งมีมืออาชีพทำงานร่วมกับ EnCo มากขึ้นเนี่ยเราพูดแค่1 บวก 1มันอาจจะมากกว่า2ก็ได้นะครับทำงานร่วมกันครับ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับรายการ Thailand Today เราได้สนทนาภาพใหญ่ภาพรวมทั้งหมดกับคุณศิรศักดิ์ จันเทมะกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท Energy Complex จำกัด 20 ปี EnCo มุ่งพัฒนาอสังหาริมทรัพย์และบริหารอาคารเพื่อความเป็นเลิศและความยั่งยืน สุดท้าย ถึงสุดท้ายแล้วนะครับอยากให้คุณศิรศักดิ์ฝากไปถึงผู้ชมทางบ้านและผู้ที่ใช้บริการของบริษัท EnCo ในวาระที่ครบรอบ 20 ปีครับ
ครับก็วันที่ 11 สิงหานะครับที่จะถึงนี้ก็จะเป็น ปีที่ EnCo นะครับอายุครบ 20 ปี ถ้าพูดถึงนะครับก็จะเป็นช่วงที่พูดง่ายเราอยู่ในวัยที่ มุ่งมั่นนะครับแล้วก็มีความ มุ่งมั่นที่จะเติบโตนะครับแล้วก็ อย่าง smart นะครับแล้วก็ยั่งยืนอย่างที่ได้เรียนไปแล้วนะครับ สิ่งสำคัญเนี่ยที่เรามองว่าเราน่าจะดำเนินการได้ต่อไปก็คือในการที่เรามีโอกาสทางธุรกิจมากมายนะครับที่จะทำงานร่วมกันกับเรานะครับ ผมก็ต้องขอบคุณผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ stakeholder ของเราทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้ถือหุ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นทางลูกค้านะครับ vendor ต่างๆนะครับที่ทำงานร่วมกับเราอย่างพูดง่ายๆ ต่อเนื่องนะครับแล้วก็หวังว่านะครับลูกค้านะครับที่มาใช้บริการของเราเนี่ยก็ยังคงให้ความไว้วางใจนะครับ EnCo นะครับที่ในการบริการต่างๆเนี่ยก็จริงๆมีอะไรติชมกันได้นะครับแล้วก็มีอะไรที่คิดว่าเราน่าจะปรับปรุงนะครับเปลี่ยนแปลง การให้บริการต่างๆเนี่ยก็ยินดีน้อมรับนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือขอบคุณในสิ่งที่ผ่านมาแล้วก็มุ่งมั่นนะครับที่จะ ได้รับ ความไว้วางใจในการให้บริการต่อไปเรื่อยๆครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับรายการ Thailand Today ที่เราได้สนทนากับคุณศิริศักดิ์จันเทมะกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท Energy Complex จำกัดวันนี้ทางรายการต้องขอบพระคุณคุณศิริศักดิ์นะครับ
ขอบคุณมากครับ
วันที่คุณออกไปเล่นเราจะไปพร้อมคุณ วันที่คุณออกไปทำงานแต่คุณต้องเจอกับอุปสรรคเราจะดูแลคุณ หรือวันที่คุณออกเดินทางไปกับคนที่คุณรักให้เราเปรียบเสมือนครอบครัวเดียวกัน ให้ทุกการเดินทางคือความสุข การทางพิเศษแห่งประเทศไทยคู่ใจผู้ใช้ทาง
นวัตกรรมพลังงานสะอาด เพื่อสิ่งแวดล้อม เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี พลังงานบริสุทธิ์ พลังเพื่ออนาคต Energy Absolute. Energy for the future.
ก็ถึงเวลาเที่ยวกันต่อแล้วไงครับ ไปต่อความอบอุ่น ต่อความสุขกับธรรมชาติและผู้คน ต่อบุญ ต่อทาน หรือทานต่อ ต่อด้วยแคร์ร่างกาย
แครอทด้วยครับ
ต่อความอร่อยในแบบที่ปรุงพอใจ พกรอยยิ้ม แพ็คความใส่ใจ เที่ยวแบบดูแลกันต่อไป ให้ความ Amazing ของเมืองไทยได้ไปต่อ
ถนนสายนี้ไม่มีคำว่าครอบครัว
อย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกพรำพรำ
แบงก์ก็ไม่มีอีก 8 19 มาถึงก่อนยังไงดอม
เหยียบเข้า M4 ไงตั๊กแค่ลงทะเบียน M4 ผ่านไลน์
ลงทะเบียน M-Flow แค่ add ไลน์ @M-Flow ไทยหรือผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน วิ่งแล้วอย่าลืมจ่ายภายใน 7 วัน
เพราะเราคือครอบครัว
รายการ Thailand Today เปิดประเทศสู่อนาคตนำเสนอนโยบายแนวคิดวิสัยทัศน์ นวัตกรรมใหม่ๆ โครงการของภาครัฐและเอกชน ระดับผู้บริหารชั้นนำของประเทศในทุกมิติรอบด้านเพื่อพัฒนาสู่ความสำเร็จ ทางช่อง 9 MCOT HD ดำเนินรายการโดยวีรพลรักธรรม ท่านผู้ชมครับรายการ Thailand Today เปิดประเทศสู่อนาคตที่เราได้พูดคุยกับกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัท Energy Complex จำกัด คุณศิริศักดิ์จันเทรมะ วันนี้รายการ Thailand Today หมดเวลาแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการ ผมวีรพลรักธรรม สวัสดีครับ